อังสุมาจ๋า คือว่า
องค์หญิงต้องดูแลพระครรภ์ให้ดีนะพระเจ้าค่ะ จะไปไหนมาไหนก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวให้ดี
สีจันทรารู้สึกเมื่อยยังไงก็ไม่รู้ และอีกอย่างอ่ะไอตัวเล็กในท้องมันก็ดิ้นจังเลย อยากให้อังสุมาเนี่ย ช่วยนวดให้หน่อยนะ
ได้พระเจ้าค่ะ ถ้าหากว่าองค์หญิงเมื่อยหม่อมฉันจะช่วยผ่อนคลายให้
จริงนะ มาข้างบนก็ได้
ไปไหนก็
เห็นแล้วก็อดอิจฉาไม่ได้เลย
อ้าวอังสุมาอยู่ไหนเนี่ย
เพื่อนเอ๋ย
ต้องคอยดูแล
ดูสิ
มีของแถมมาด้วย
บอกฉันว่า ทำงานเทศกาลในเมืองหลวง
ฮะ
เมื่อกี้ผมฉันจะล็อกอยู่แล้วนะ
เสร็จแล้ว จะมารับฉันไปแต่งงาน
องค์หญิงรังเกียจหรือเปล่า
ป่านนี้เงียบเขาหายกี่เมฆไปเลยมาดูให้มันรู้ไปเลย ว่าไผ่เป็นไผ่ คอยดูนะ ถ้ารู้ว่าแต่งงานสุขมาก็
เราเนี่ยอยากจะช่วยเขา
แรงไปข้างนะ
พระเอกมันโชคดี มันได้น้องสาวเจ้ามาฟรีๆแล้วมีลูกแถมมาด้วย ฮะ ใช่ไหมเนี่ย
นี่
เดตยา
ไม่ต้องพูดมากเลย
นี่เมียพี่หรือเปล่า
อังสุมาอยู่ที่ไหน
เมียพี่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว แม่มะอะไรนะ
ไปแย่สี
มาแย่สี
อ่ะพี่อังสุมานะ
ไปแย่สี
เอ้ยไอ้เจ้าของ
อย่าดึง
ตายแล้ว
เมียจ๋า เมีย
พี่
ดูเปล่งปลั่งขึ้นมาเธอไปทำรีแพร์มาใช่ไหม ฮะ
พี่ ฉันดีใจจริงๆเลยที่เจอพี่อ่ะ
ทำไมนึกว่าพี่
พี่มาอยู่ในตรงนี้อ่ะพี่มาอยู่ในตรงนี้อ่ะ
อย่าเขย่าเอียดหลุดอย่าเขย่าอย่าเขย่า
พี่มาอยู่ยังไงเนี่ยฮะ ฮะ มาอยู่ยังไงมาอยู่ยังไง
ยังไงไม่อยู่ยังไง
มึงไม่ต้องแย่งหรอก
พี่
มึงไม่ต้องแย่งกูเลย
ถามพี่อังสุมาให้ฉันก่อนสิ
ไม่ต้องมาแย่งกูเลย
เจอตัวแล้ว
กูน่ะบอกมีไกลแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
นี่อังสุมาอยู่ไหนอ่ะ
จะบอกให้
อยู่ไหนอ่ะทำไมนะ
เธอก็รักอังสุมา
ใช่
คนโน้นก็รักอังสุมาตอนนี้อังสุมา
ใช่ หน้าบาก
เดี๋ยวก่อนเอาตัง
มีรางวัลค่าเสียไหมเนี่ย
ใจเย็นๆเดี๋ยวมา
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ ท่านผอ.รับหัวอะไร
ไหวไหมไปช่วย
ท่านผอ.ท่านผอ.คลานเป็นเต่าท่านผอ.
ขอบคุณครับ
ท่านผอ.
ว่าจะมาขอเลย
อะไรไม่ต้องมายุ่งเขาจบไปแล้ว
เอากูไป เอา
อังสุมาอยู่ที่ไหน
กูไป
จะบอกให้ ตอนนี้อังสุมาเขาสลัดรักทุกคนไม่ว่านางเอกหรือนางโกงตอนนี้เขาได้น้องสาวเจ้าเป็นเมียโน่นจูจีกันอยู่ข้างในโน่น
ข้างในใช่ไหม อะไรเนี่ย
เห็นเขานั่งจูจีมาทำท่าทีว้ายนะ
นี่ อะไรเนี่ย อังสุมา
โอ้โห ตัวก็ไม่ใช่เล็ก
มายืนคิด อิจฉา คิดเลี้ยวก็พา ให้ชิว
อะไรกันเนี่ย
ฉันก็อาหารภัตตาคาร
อังสุมา
มาเพนรานต่อรุ่ง ฉันว่า อาหารของฉันน่ะสูง มาเพ คนปรุงเท่าชิว
อะไรเนี่ย หมายความว่ายังไง
ใจเย็นก่อนนี่โอ้โห
มาลองรส อร่อยของอีพวกปลาสร้อยปลาซิวอ้าวอีใช่ปากดีอะไร องค์หญิงอย่าไปยอมอะไรกันคะ
อะไรกันเนี่ย
เธอฟังก่อน
อังสุมา
ได้ยินเขา
นี่ โอ้โหแม่คุณตายแล้ว เดี๋ยวก่อนแม่ อีตัวขาวไปอดอยากปากแห้งมาจากไหน
มัวช้าอย่างเงี้ยแล้วจะทันเขาไหม อ๋อ
แม่คุณ
ฮะ
ไม่ได้กินข้าวมาหรือไง
โอ้นะ
ช้าไปไหน
เขากำลังโมโหกันเนี่ย
มันต้องไวๆเหรอ
ไม่ไหว
เอาหญิงสู้เขาเดี๋ยวผมฉันช่วยปั่นให้มา
ช่วยด้วยสิ ได้ยินเขาด่าว่าเล่น ว่าหัวใจแม่เต้น ระรัว แม้มาพูดกวนยวนยั่ว
ทำไม
โดยที่ไม่กลัวกลอนกลิ้ว ถึงเป็นอาหาร ร้านย่อย ก็ปรุงอร่อยรสชาติโอ้โห จะต้มจะยำฉันก็ทำสะอาดมาทำอย่างราดซีอิ๊ว พี่โน่เขากินกันเสียจนฟิตบอกพี่โน่เขากินเสียจนฟิต
พูดไป
ไม่มี ให้ติดเคอร์ฟิวเคอร์ฟิว
จะบ้าไปแล้ว
ก่อนสิ
อีพวกปลาสร้อยว้ายว้ายว้ายปลาซิว
มาแรงจริงเลย
ไม่มีใครหิ้วใครซื้อ ลักษณะ อีพวกปลา เออ ไม่มีใครซื้อใครหิ้วโอ้ยมาใกล้ฉันนะสเต็กจานโต เดี๋ยวก็บอกไว้มาโชว์หน้าร้านโอ้โหโฆษณาฉันสเต็กเนื้อสัน
ปล่อยเข้าไป
กระตันชักวานว่าฟิว
อะไร อะไร
แม่มึงจะเก็บตะกายหน้าดูเฮ้ย
ไม่ไหวแต่พยายาม
ป้า ป้าจ๋า ป้าลงไปเล่นกับลุง
นี่
อีนี่ดิ
นะ ดับปุ๊บ
องค์หญิงไปคะมาตรงนี้ก่อน
ทำไม่ถูกนะเนี่ย
อีฉากนี้ประเดี๋ยวพระเอกมันตายไปเองเพคะ
นี่
อีนี่ทำตาย
เนี่ย
โอ้กูจะขาดอยู่แล้วไอ้โน่
เป็นไง
หลานนะเนี่ยหลานนะเนี่ย
หลานนะจ๊ะป้าจ๋า ยังไงกันเนี่ยคู่เนี้ย
ตัวก็ไม่ใช่เบาๆเลย ไป
ลงมา
คนที่รักคนงาม น้ำปุ๊กเปิดชามคอยกิน
โอ้ อาสมา
อะไรเนี่ย คนนู้นก็แย่ เฮ้ยคนนี้ก็ใหญ่ขอฉันแบ่งปันสักหน่อย นี่เห็นมึงแย่งกันเลยฮะ
นี่ โอ้โห ทั้งป้าทั้งน้าเลย
มึงเป็นตัวไหนมึงร้องทำไมเนี่ย
ดูหลานมาตั้งแต่เด็ก
กูก็มีส่วนได้ส่วนเสียเหมือนกันตรงไหนเดี๋ยวผมจะจัดการให้
นี่ สนิทกันมาตั้งนาน
ใจเย็นๆฉากนี้ให้มันตายไปเลยลูกนั่งลงก่อนลูก
โอ้
โน่จะตายคนนู้นก็แย่ คนนี้ก็ใหญ่ ขอฉันเป็นไปสักหน่อย เฮ้ยของกูก็ดีไม่น้อย พระเอกเขาคอยแต่หิว ถ้าหากไม่ลองน้ำลายต้องไหล จะเอ๋ทั้งใหญ่ทั้งนิ้ว เอว พี่
ป้า
จะอ้วน
หมดอายุแล้วพวกเนี้ย
จะเป็นเดือดเป็นร้อนแทนฉันเกินไปแล้วนะเนี่ย
นี่ ถ้าเปรียบเธอ เนี่ย
ฮะ
เป็นโตโยต้า
จริงหรือเปล่า
เขา
โตโยต้า
ก็ฮอนด้า CRV
พี่โน่สี่คนนะพี่โน่เลือกเอาเลยจะให้คนหนังนั่งรถพี่โน่บอกกันเลย
ฮะ
บอกมาเลย
เรามีส่วนได้ส่วนเสีย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาป้ากับเอาน้าไปเป็นแม่ย่านางไปเป็นแม่ย่านางไง
ไอ้โน่ บอกที่สุดเลย นี่บอกเขาเลยทำไม
ไม่ ถ้าไม่มีเราสองตัวนะ
อีฉากนี้นะเสร็จกูแน่เลย
สองตัวมันจะไปแก้เลยนะสองคน
ไม่ ดังนะ
ความแรงของเขาหลายซีซี จงฟังคำพี่ อย่าชิว
จริงเหรอ
ทั้งไฟก็ดับเครื่องก็ค้าง อย่างนี้ต้องล้างประติว
ก็มีเวลา
หมดอายุแล้วพวกเนี้ย
เลือกใครเลือกใครเลือกมาเลือกมาเลยนะ
ตอนนี้ให้ท่านชมศึกภายในก่อนนะครับ ศึกภายในยุ่งเหยิงในขนาดนี้ ยิ่งกว่าแรงเงาอีกนะครับโอ้โห ผอ.แย่เลย